ช่วงเศรษฐกิจบ้านเราในวันนี้ครับชวนมาดูกลยุทธ์ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวผ่านวัฒนธรรมเฉพาะถิ่นกันหน่อยครับอย่างเช่นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขามีการทำประเพณีการแต่งงานแบบบาบานะครับซึ่งก็จะดึงดูดเพราะว่ามีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครก็คาดว่าน่าจะช่วยกระจายรายได้ไปสู่คนหลายกลุ่มเลยทีเดียวครับ วิวาบาบาซึ่งเป็นประเพณีการแต่งงานที่เกิดจากวัฒนธรรมของชาวจีนมาเลเซียในภูเก็ตผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวภูเก็ตได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นหนึ่งใน สิบหก เทศกาลและประเพณีที่มีความโดดเด่นในจังหวัดต่างๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยจังหวัดเตรียมที่จะไปส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนและประเทศในโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเสน่ห์ชุมชนยนต์วิถีย่านเมืองเก่าช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศแล้วก็ทำให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายระดับชาติและนานาชาติมากขึ้นครับ
การที่เราเนี่ยหันมาโปรโมทเรื่อง local experience เรื่องวัฒนธรรมเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆเลยก็คือว่าเราก็จะไปตอบโจทย์ที่ว่าการท่องเที่ยวสมัยใหม่เนี่ยเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนในท้องถิ่นชุมชนเนี่ยก็จะมีโอกาสรับรายได้ตรงจากนักท่องเที่ยวผมเชื่อว่าวันนี้เองเนี่ยร้านที่เป็นร้าน local ร้านชุมชนเนี่ยหลายๆร้านเนี่ยก็กำลังผมว่าค่อนข้างจะมีความสุขนะกับการที่นักท่องเที่ยวเนี่ย เดินตามโซเชียลไปทานไปกินนะครับหรือแม้กระทั่งไปช้อปปิ้งในในร้านของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแรกเลยก็คือว่าเราไม่ทิ้งไว้ใครไว้ข้างหลังส่วนเรื่องที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างมูลค่าขึ้นมานะครับ
นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตยังบอกด้วยว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตตอนนี้เริ่มฟื้นตัวมากขึ้นนะครับขณะนี้ก็พบการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวในพื้นที่สูงจากเดิมประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าและตั้งเป้าว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึงร้อยละสามสิบมากกว่านี้และถ้าหากว่าเป็นไปตามนี้ก็จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ครับ